พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า การวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นนั้นอย่าทำให้เราท้อแท้ใจหรือว่า หยุดทำหน้าที่ แต่ว่าให้ถือว่ามันเป็นเสียงนกเสียงกา และบางทีก็อาจจะช่วยเราให้มีสติสักหน่อย เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้คือเรื่องของผู้พิพากษาคนหนึ่งในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขาไป ว่าความอยู่ที่ อำเภอแห่งหนึ่ง แล้วก็ จะมีทนายคนหนึ่งที่สอยขึ้นมา พูดขัดขวางอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เพราะฉะนั้น เวลาที่ คนอื่นเขารำคาญผู้พิพากษาก็ทำจนหมดจนจบหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็มีคนมาถามนั่นว่า เอ๊ะ ทำไมไม่จัดการกับไอ้ทนายความคนนั้นที่มัน ชอบวิจารณ์ตลอดเวลาเนี่ย ฉะนั้นขณะที่กำลังรับประทานอาหารอยู่นั้นเขาก็เอามือเนี่ยไป ปิดหน้าตัวเองแล้วก็ใช้ศอกค้ำอยู่ที่โต๊ะ แล้วก็ บอกกับคนที่ ถามท่านว่า ทำไมถึงไม่จัดการมันเนี่ยนะ ท่านไปเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังนานมาแล้วมีอยู่ในเมืองของเราเนี่ยนะก็มี แม่ม่ายคนหนึ่งที่มีหมาตัวหนึ่งที่เห่าอยู่ตลอดเวลา เห่าได้เห่าดีเวลาที่มีพระจันทร์เมื่อไหร่พระจันทร์ส่องแสงเมื่อไหร่มันก็เห่าอยู่อย่างนั้นทั้งคืนเลย จากนั้นผู้พิพากษาก็ จับ ช้อนและส้อมมาแล้วก็ทานข้าวต่อไป ทำให้คนแปลกใจว่าเอ๊ะ เรื่องราวยังไม่จบนี่ก็เลยมีคนหนึ่งถามว่า ท่านที่เคารพทำไม ไม่เห็นจบเรื่องราวเลยเนี่ยว่าหมากับพระจันทร์มันเป็นยังไง ท่านก็เลยบอกโอ้อย่างนี้นะแม้ว่าจะมีเสียงเห่าทั้งคืนนี่นะแต่พระจันทร์ก็ยังส่องแสงเหมือนเดิม <laughs> พี่น้องครับ ในการวิพากษ์วิจารณ์ทุกครั้งเนี่ยถ้าเราใส่ใจมันแล้วก็ถือเป็นเรื่องใหญ่นี่นะ เราก็จะ ทำงานอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้มแข็งจริงๆเราก็ถือว่าเป็นเสียงนกเสียงกา แล้วเราก็จะทำงานของเราต่อไป อย่าให้การวิพากษ์วิจารณ์ที่คนอื่นทำต่อเรานั้นน่ะ มันทำให้เราเป็นง่อย หรือว่า เลิก การที่จะทำหน้าที่ต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ